สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ จะมาสอนวิธีการทำน้ำยาล้างจานสูตรมะกรูดและใบเตยค่ะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ หั่นมะกรูดให้ได้ซีกเล็กๆนะคะ หรือใครที่ไม่สะดวกหั่นตามในคลิปเราเลยก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะเทน้ำสะอาด แปด ลิตรลงไปในภาชนะที่เราเตรียมไว้เลยค่ะ ต่อมานะคะให้จุดไฟกลางค่ะ หลังจากนั้นเทมะกรูดของเราที่เราหั่นเอาไว้ลงไปต้มได้เลยค่ะ แนะนำให้เป็นไฟกลางนะคะ และคนตลอดเวลาไม่ให้ไหม้ค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยค่ะ ประมาณ สิบ นาทีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ผ้าขาวม้ากรองเอาน้ำจากมะน้ำมะกรูดที่เราต้มนะคะ นี่เราก็ใส่ลงไปเลยนะคะ หลังจากนั้นเราจะบีบคั้นน้ำมะกรูดให้ได้มากที่สุดนะคะ เราจะนำใบเตยที่เราหั่นไว้มาล้างให้สะอาดนะคะ หลังจากนั้นเราจะนำใบเตยมาต้มน้ำ แปด ลิตร สะอาด แปด ลิตรค่ะ ไฟอ่อนนะคะ และหลังจากนั้นเราก็จะนำมากรองค่ะ บีบคั้นเหมือนมะกรูดเลยนะคะ และเราจะนำน้ำใบเตยมาผสมเข้ากันให้กับมะกรูดค่ะ คนให้เข้ากันเลย หลังจากนั้นนะคะ เราจะใช้ เอ็น เจ็ดสิบ จำนวน หนึ่ง กิโลกรัม เทใส่ภาชนะค่ะ ต่อไปจะเป็นเกลือ เจ็ดร้อย กรัมค่ะ เทส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ทยอยเทก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเยอะ จากนั้นก็ผสมให้เข้ากันเลยค่ะ ให้เข้ากันได้มากที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ทำตามในคลิปได้เลย นี่ หลังจากนั้นนะคะ เราจะนำส่วนผสมที่เราเพิ่งทำมาเมื่อกี้ เทเข้ากับน้ำใบเตยและมะกรูดที่เราเพิ่งผสมเข้ากันนะคะ ค่อยๆเทนะคะ คนไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะได้ประมาณนี้เลยค่ะ นี่ หลังจากนั้นนะคะ เราจะใส่ผงเพิ่มฟองจำนวน หนึ่งร้อย กรัมค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ ทยอยใส่แล้วก็คนเบาๆค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราจะพักไว้ แปด ชั่วโมงค่ะ แล้วเราจะมาดูผลลัพธ์กันเลยค่ะ นี่ ใครที่มีภาชนะอะไรก็ใส่ได้เลยนะคะ เราก็จะใส่เป็นขวดนะ นี่ เราก็จะขยำนิดนึง ไม่ต้องใส่เยอะเลยนะคะ สูตรนี้ล้างเอี่ยมมาก ดูค่ะ ขจัดคราบได้หมดจดเลยนะคะสำหรับใครที่ต้องการอยากทำน้ำยาล้างจานเอง โดยที่แบบกลัวสารเคมีจาก เอ่อ น้ำยาล้างจานสำเร็จรูปก็สามารถทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ นี่ก็จะสะอาดแบบนี้เลย เอี่ยมกริบเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณนะคะ